เลือกภาคประชาชน ที่ส่งสัญญาณที่จะมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินในเดือนสิงหาคมกับภาคเกษตรกรที่ อึดอัด นัดหมายตรงกันพอดีว่า เดือน สิงหาคม วันนี้ สายที่เขาเป็นวุฒิสภาที่เกาะ ขากางเกงเกาะหูกางเกงของลุงเข้ามานี่ รับใช้ระบอบลุงนี่ ถูกผลักออกไปจากอำนาจในระบบ เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ว่า กลุ่มบุคคลเหล่านี้ จะอยู่ที่บ้านหรือจะก้าว ออกไปบนท้องถนน นี่ก็เป็นสัญญาณที่ ทุกคนจะต้อง จับตามองอย่างใกล้ชิด ทักษิณชินวัตรหรือบิ๊กแมว รู้ดีว่า ในเดือนสิงหาคมนี้วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่พยายามซุกไว้ใต้พรม วิกฤตเศรษฐกิจซึ่งพยายามซุกไว้ใต้พรมมันก็จะโผล่ขึ้น เพราะมันอั้นไม่อยู่แล้ว เหมือนคนปวดท้องเนี่ยอยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันอั้นมานานแล้วยังไงก็ต้องถ่ายออก เหมือน คุณผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์ครบเก้าเดือนแล้ว ปวดท้องต้องคลอดลูกแล้วยังไงก็ต้องคลอด อุปมาเหมือนพระนะครับ อยากจะสึกแล้ว ใคร มาห้ามใครมาพูดอย่างไร ก็ไม่ยอมจะสึกอย่างเดียววันนี้จะสึก จะออกจากเพศบรรพชิตไปเป็นฆราวาสแล้ว ไม่บวชแล้วอยากจะเบียด นี่คือ อารมณ์ของสังคมเป็นอย่างนี้ สิ่งที่น่าจับตามองมันเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนั้นมันสอดรับกับสัญญาณของภาคประชาชน และภาคเกษตร กลายเป็นการส่งสัญญาณออกมาพร้อมกัน ภาคประชาชนก็ส่งสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่จะมีการจัดชุมนุมเพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินในเดือนสิงหาคม ซึ่งยังไม่กำหนดวันนะครับเดี๋ยวเหตุผลจะเอามา เล่าต่อไปว่า ใช้เหตุผลอะไร ภาคเกษตรกร ก็ส่งสัญญาณว่า ตั้งแต่มีรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินมาภาคเกษตรที่ถูกโปรปกันด้าว่า ถูกโฆษณาชวนเชื่อว่า ดีขึ้น ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นตอแหลทั้งสิ้น ไม่จริง สองเรื่องนี้กลายมาบรรจบกันอย่าง ไม่ได้นัดหมาย เลือกภาคประชาชน ที่ส่งสัญญาณที่จะมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินในเดือนสิงหาคมกับภาคเกษตรกรที่ อึดอัด อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะดำรงชีวิตอย่างมีความมั่นคงต่อไปได้เขาก็อึดอัดเขาก็เตรียมการ นัดหมายตรงกันพอดี ว่า เดือน สิงหาคม ไอ้ที่คณะรัฐมนตรีไปรับประทานอาหาร ที่โรงแรมหรู เมื่อคืนนี้ แล้ว ทำหน้าระรื่น มันก็คือขบวนการตอแหลกันไปกันมาของพวกที่อยู่ในอำนาจรัฐนั่นแหละครับ มีบุคลิกมีท่าทางละรื่น ถ้าภาษาบ้านผมก็แฮนแฮนแฮน <laughs> ไปร่วมงานแบบแฮนแฮนเลย ตีหน้าระลื่นเลย โดยไม่เห็นความทุกข์ ความยาก ของพี่น้องประชาชนในประเทศ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรนะครับ ประชาชนอยู่ด้วยความยากลำบาก ประชาชนหวาดวิตกว่า จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าน้ำมัน ที่มันเพิ่มขึ้น จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าไฟฟ้า ที่มันแพงขึ้นราคาสูงขึ้นจะเอาเงินจากไหนมาซื้ออาหาร เงินเท่าเดิม ไปซื้อได้อาหารน้อยลงกินไม่อิ่มท้อง นี่มันเป็นปัญหา ฐานรากเลยนะครับ วันนี้ประชาชนมีเงินเท่าเดิม แต่กินไม่อิ่มท้อง นอนไม่หลับ กินไม่อิ่มท้องนอนไม่หลับนอนไม่สบาย ความเครียด จึงเกิดขึ้น นี่มันเป็นการ เครียดทั้งสังคม แต่กลายเป็นว่าผู้ที่มีหน้าที่แก้ปัญหาผู้ที่มีหน้าที่บริหารประเทศ ผู้ที่เอาอำนาจรัฐไปจากประชาชน กับแสดงอาการละลิกละลี มีอาการละลิกละลีมีอาการดีใจมีอาการชื่นมื่นละลื่นละลื่นทำหน้าตาละลื่นแฮนแฮนแฮน กินอาหารหรู ในโรงแรม แพงแสนแพง แต่ประชาชนกินไม่อิ่มท้อง นี่เขาเรียกว่า วินาศกาเลวิปริตพุทธิ เมื่อถึงการวินาศ จะมีความฉลาด จะมีสติปัญญามากมายขนาดไหนแต่การกระทำที่ทำออกมาก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าเป็นเรื่องบ้าๆบอๆเป็นเรื่องที่มีแต่คนเสียสติเท่านั้นแหละครับที่เขาทำกัน เสียสติ ประชาชนเดือดร้อนแต่ตัวเองไปจัดงานเลี้ยงหรู มันจะต่างอะไรกับจุดเริ่มต้นของการพังคุกบาสติน โค่นล้มพระเจ้าหลุยที่สิบหก จับพระเจ้าหลุยที่สิบหกและพระนางมาเรียอังโตเนต มาเข้ากิโยตินแล้วก็ตัดหัว นี่คือจุดเริ่มต้นจากการคับแค้นนะ วันนี้ ก็คับแค้นเหมือนกัน ผมถามว่าพี่น้องคนไทยคนไหนที่มีความสุขบ้างตอนนี้ ไม่มีนะครับ นอกจากพวกลูกทาสทั้งหลาย <laughs> ที่เขาปลดปล่อยแล้วยังยอมเป็นทาสอีกยังลุ่มหลงงมงายอีกชีวิตตัวเองก็ไม่ดีขึ้น แล้วมาชื่นชมกับการกินหรูอยู่สบายของคนมีอำนาจรัฐ กินหรูอยู่สบาย เงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนจ่ายให้ เป็นเงินเดือนค่าตอบแทน และบางคนยังมีเถยจิตเป็นโจรเข้าไปก็ทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อประชาชนอยู่ไม่สบายกินไม่อิ่มท้อง แต่คนมาทำอย่างนี้นี่ที่ผมย้อนกลับไปสองร้อยกว่าปีก่อนมันเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะไง มีคนไปถามจะจริงหรือไม่ไม่รู้แต่ชาวฝรั่งเศสในยุคนั้นเขาพูดกัน มีคนยื่นฎีกาไปร้องเรียน กับพระเจ้าหลุยผ่านพระนางมาเรียอังโตเนีย ว่าประชาชนชาวฝรั่งเศสในสมัยนู้นอดอยากมาก แม้แต่ขนมปัง ก็ไม่มีจะกิน คือเขาก็กินขนมปังแทนข้าวนะ เรากินข้าวฝรั่งเขากินขนมปัง ทำจากข้าวสาลี กินแบบ กินขนมปังเปล่าๆเนี่ย หรือภาษาอีสานบ้านผมว่ากินในดอกเนี่ยกินขนมปังในดอกกินข้าวในดอกเนี่ยกินข้าวเปล่าๆหรือกินขนมปังเปล่าๆเนี่ย เขาบอกว่าคนฝรั่งเศส อดอยากแม้แต่ขนมปังก็ไม่มีกิน จริงหรือไม่ไม่รู้แต่เขาลือกันว่า พระนางมาเรียอังโตเนตตอบคนที่มาถวายฎีกาเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในสมัยนู้นว่า ถ้าไม่มีขนมปังกินก็ไปกินเค้กสิ ไปกินขนมเค้ก ปะโธขนาดขนมปังยังไม่มีกินมันจะมีปัญญาที่ไหนไปกินเค้กไปซื้อเค้กกินไปทำเค้กกินเค้กมันต้องอาศัยโอ้หลายอย่างครับกว่าจะทำเค้กได้ทั้งนมวัวทั้งอะไรเยอะแยะ นี่ขนมปังในดอกขนมปังเปล่าๆยังไม่มีปัญญากิน ไล่ประชาชนไปกินเค้ก ท่านทั้งหลายครับ นี่ไง มันอารมณ์เดียวกัน ผมถามว่าพี่น้องประชาชนคนไหนเห็นพวก ผู้มีอำนาจไปกินหรูอยู่สบายแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ผมว่าถ้าใครชื่นชมกับงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้ท่านต้องไปตรวจสุขภาพจิตนะ เพราะท่านไม่ปกติ เราเดือดร้อนอยู่ ประชาชนเดือดร้อนอยู่ แต่กลับมีข่าวว่า รัฐบาลไปเลี้ยงฉลอง กันอย่างมีความสุข มันมีคนมีสติดีที่ไหนเขาทำกันครับ ไม่คนสติดีก็ไม่ทำหรอก เพราะมันไม่ใช่กาลเทศะ เขาเรียกว่าไม่รู้การ ไม่รู้กาลเทศะ ทำไปเพื่อ ให้ตัวเองดูดีมีอีโก้แต่ประชาชนถมถุยนี่ไง มันก็มีประชาชนบางกลุ่มนะครับเป็นทาสไม่ยอมปลดปล่อย ก็เห็นเขากินหรูก็โอ้ชื่นชม ก็ตามืดตามัวไป สัญญาณที่เขากะจะเลีย จะสัญญาณที่เขาจะเคลื่อนขบวนการมาชุมนุมขับไล่รัฐบาล มีมาแล้วครับ ตอนนี้ก็โทรศัพท์ต่อสายกันให้วุ่นต่อสายกันให้ไหม้เลยล่ะ ทั้งสองฝากนะครับ ฝากหนึ่งก็คือฝากข้าราชการที่จะต้อง เตรียมพร้อมรองรับ การชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่จะมีขึ้นแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนแต่คาดหมายกันว่าเดือน สิงหาคม อีกส่วนหนึ่งก็คือภาคประชาชนที่เตรียมการเพื่อจะชุมนุมขับไล่รัฐบาล ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกัน แต่ถ้าวันไหนเขาประกาศถ้าพี่น้องจะไปก็ไปนะครับผมก็ สนับสนุนให้ไปเพราะว่าผมไม่เอาแล้วไอ้รัฐบาลแบบนี้ตบัดสัตว์มาแล้วยังไม่มีปัญญาในการบริหารประเทศอีก